สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ กลับมาพบกับเรานะครับ เจริญกรุงพระเครื่องวันนี้มีพระบ้านๆมาแบ่งปันพี่ๆทุกท่านนะครับ เป็นเหรียญเก่าๆสะสมปะปนกันไปพี่ ราคาเบาๆเหมือนเดิมครับ อ่าสวยๆหลายรายการเลยนะพี่นะ รับชมรับติดตามกันนะพี่นะ ถูกอกถูกใจรายการไหนพี่ทักกันเข้ามาได้พี่รายการแรกเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามพี่ สวยๆแบบนี้เลยพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ โอ้โหดูครับ เป็นห่วงเชื่อมเก่าๆพี่นะ ท่านใดสนใจก็ทักกันเข้ามาโทรกันเข้ามาได้พี่นะ อ่า ปิดบอกปิดเลยครับ แบ่งปันทุกท่านทุกรายการพี่ สวยขอบกระบอกพี่ขอบนะโหไม่บวมเลยครับ สวยงามชัดเจนนะฮะ ด้านหลังครับเห็นชัดหมดเจนเลยนะครับ ห่วงเชื่อมเก่าๆขอบนะพี่นะ อ่า สวยๆแบบนี้เลยพี่นะยันโอ้โห ดูแล้วถูกตาต้องใจพี่ๆท่านใดก็สามารถทักกันเข้ามาโทรกันเข้ามาแบ่งปันกันได้พี่ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคาราม ผมขอแบ่งปันพี่ๆทุกท่าน อ่า แบ่งปันอยู่ที่ ห้าร้อยบาทพี่ ห้าร้อยบาท ไปกันต่อครับ รายการต่อไปเป็นรายการที่สองนะครับ รายการที่สอง อ่า รายการที่สองเป็นหลวงพ่อแก้วเกสโรปีหนึ่งเก้าพี่เป็น อ่า สังกัจจายนั่งบนอาสนะพี่นะ อ่า สวยๆแบบนี้ยันตัวหนังสืออักขระคมนะครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ หลวงพ่อแก้ว อ่า เกสโรพี่ดูโค้ดนะ ตรงขาโต๊ะพี่นะ สวยงามชัดเจน นี่เลยครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ อักขระนี่ครับ คมมากพี่นะ เหรียญเป็นแบบทองแดงกะไหลนะพี่นะ ทองแดงกะไหล สวยๆเดิมๆครับ สวยๆเดิมๆนะฮะ อ่า อักขระด้านหลังห่วงปิ้นๆเดิมๆแบบนี้เลยพี่ท่านใดสนใจก็ทักกันเข้ามาชอบถูกอกถูกใจนะพี่นะ ปิดบอกแบ่งปันกันไปพี่ อ่า สวยๆแนวนี้ถือว่าเบาๆนะพี่นะ ราคาแบ่งปันพี่ๆทุกท่านเลยครับ ผมขอรายการนี้เอา ห้าร้อยบาทพี่ ห้าร้อยบาทหลวงพ่อแก้วเกสโรรายการที่สอง ไปกันต่อครับ รายการต่อไปพี่เป็นรายการที่สามครับ อ่า ท่านใดชอบใจสนใจรายการไหนพี่ทักกันเข้ามาได้นะพี่นะ อ่า รายการที่สามเป็นพระอาจารย์ชอบนะฮะ เหรียญกลมสวยๆแบบนี้เลยพี่ดูครับ คมมากพี่นะ ตัวหนังสือนี่ชัดเจนเลยครับที่ระลึกนะฮะ โบสถ์น้ำนะครับ สวยๆแบบนี้เลยพี่ เนี่ยครับ หลวงพ่อชอบรุ่นแรกพี่รุ่นแรกเลยนะครับ พระอาจารย์ชอบ ปีหนึ่งสี่พี่นะ รายการนี้นะฮะ โอ้โห สภาพถือว่าใช้ได้นะพี่นะ อ่า เป็นทองแดงกะไหล่ทอง สภาพเดิมๆขอบดูนะครับ ขอบตัดสวยงามชัดเจน ดูขอบตัดเลยพี่ ถูกอกถูกใจพี่ทักกันเข้ามาได้พี่นะ รายการนี้สวยงามมากครับ เหรียญหลวงพ่อชอบเป็นรุ่นแรกนะพี่นะ รายการนี้ดูด้านหลังครับ นะ สวยงามมากๆพี่รายการนี้ อ่า ปิดบอปิดครับ ผมขอรายการนี้เอา ห้าร้อยบาทพี่ หลวงพ่อชอบนะพี่นะทักกันเข้ามาโทรกันเข้ามาสายป่าพี่ปิดแบ่งปันพี่ๆทุกท่านเลยครับ ไปกันต่อครับ รายการต่อไปเป็นรายการที่สี่ รายการที่สี่ดูครับ พระครูสิงห์เจ้าคณะแขวงพี่ พระครูสิงห์เจ้าคณะแขวงนะพี่นะดูครับเหรียญโอ้โหเหรียญเก่าๆสวยๆสภาพเดิมๆแบบนี้เลยพี่ดูเส้นขอบนะพี่นะคมชัดมากพี่เป็นขอบนะด้านข้างคมๆแบบนี้เลยขอบดิดสวยๆแบบนี้นะพี่นะดูด้านข้าง นี่ครับขอบตัดเดิมๆครับเก่าๆแบบนี้เลยพี่นะ อ่าที่ระลึกในการสร้างนะพี่นะ อ่าพระอุโบสถนะฮะวัดอ่าบ้านโนนอำเภอประจันตคามพี่ดูครับอักขระตัวหนังสือนี่ชัดเจนนะครับ สวยงามมากพี่รายการนี้ปิดบอกปิดเลยนะครับท่านใดสนใจก็ทักกันเข้ามาโทรกันเข้ามาได้พี่แบ่งปันพี่ๆทุกท่านเลยครับท่านใดที่ชอบนะฮะ อ่ารายการที่สี่ครับปิดแบ่งปันพี่ๆทุกท่านเลย ไปกันต่อครับรายการต่อไปพี่ๆนะฮะไปชมกันต่อรายการที่ห้านะครับ อ่าดูครับโอ้โหดูนะเหรียญสภาพเหรียญพี่นะ นะเป็นคราบ ดำๆพี่นะ นี่ครับคราบเก่าๆแบบนี้เลยพี่พิธีนะวางศิลาฤกษ์นะฮะ พระอุโบสถ ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับรายการนี้นะครับหลวงพ่อประหลัดสนนะฮะวัด ใส่กระดานนะพี่นะอ่าดูครับดูเหรียญตึงนะฮะสวยงามชัดเจนองค์พระนั่งนะ สวยๆแบบนี้บนพรมนะพี่นะดูครับขอบตัดด้านข้าง เดี๋ยวดูขอบตัดก่อนนะพี่นะโอ้โห นี่ครับ ขอบตัดสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยนะครับ ดูด้านหลังพี่ สวยงามมากพี่รายการนี้นะฮะปิดบอปิดครับเป็นเหรียญเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยพี่ เหรียญเก่าๆสวยๆห่วงปิ้นๆนะฮะ ผ่านการเก็บมานะพี่นะดูลักษณะนะฮะดูคราบต่างๆแบ่งปันพี่ๆทุกท่านครับรายการนี้นะพี่นะท่านใดสนใจพี่โทรมาทักมาได้พี่นะ อ่ายันคล้ายๆหลวงพ่อแดงนะพี่นะแบ่งปันพี่ๆทุกท่านครับรายการนี้อ่าผมขอแบ่งปันพี่ๆเอาห้าร้อยบาทพี่ทักกันเข้ามาปิดแบ่งปันกันได้ครับประหลัดสนรายการที่สี่ ไปกันต่อครับรายการต่อไปเป็นรายการที่ห้าเลยนะครับอ่า พี่ๆท่านใดมองอยู่ก็ทักกันเข้ามาได้พี่นะทักกันเข้ามาได้เลยพี่นะอ่าชอบรายการไหนนะครับรายการที่ หกนะพี่นะรายการนี้หลวงพ่อสิงห์พี่โอ้โหดูครับเหรียญเก่าๆเหรียญเก่าๆสวยๆครับหลวงปู่สิงห์พี่นะสภาพนะจมูกบี้ๆแบบนี้เลยพี่นะผ่านการใช้งานผ่านการจับต้องนะฮะมายาวนานพี่แบ่งปันพี่ๆทุกท่านเลยครับเป็นทองแดงลมดำสวยๆแบบนี้เลยพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะทักกันเข้ามาได้ดูขอบตัดด้านข้างนะพี่นะนี่เลยครับสวยงามมากๆด้านหลัง นะฮะห่วงปิ้นๆแบบนี้เลยพี่ดูยัน นะฮะสึกๆสวยๆนะฮะ ครับรายการนี้หลวงพ่อสิงห์ครับแบ่งปันพี่ๆทุกท่านเลยนะพี่นะรายการนี้ผมขอแบ่งปันอยู่ที่ เอาห้าร้อยบาทเช่นกันนะพี่นะห้าร้อยบาทปิดแบ่งปันพี่ๆทุกท่านเลยครับไปกันต่อรายการต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดนะครับรายการที่เจ็ด อ่า องค์นี้แบบโอ้โหสวยงามมากพี่เป็นหลวงปู่ทวดนะพี่นะหลวงปู่ทวดเก่าๆนะ สวยงามมากๆพี่รายการนี้ดูครับ ส่องกันให้เห็นเลยนะพี่นะขอภาพเพิ่มเติมได้นะพี่นะทักกันเข้ามาโทรเข้ามาแบ่งปันกันได้ดูนะฮะดูด้านข้างครับสวยงาม สวยงามมากๆพี่สวยงามเลยทีเดียวครับจัดส่งให้พี่ทุกท่านไม่เกินนะฮะ สามวันพี่ไม่เกินสามวันแบ่งปันพี่ๆทุกท่านเลยนะครับดูหลังนะฮะโอ้โหสวยงามมากเป็นตัวหนังสือนะพี่นะตัวหนังสือสวยๆแบบนี้ครับอ่าหลวงปู่ทวดแบ่งปันพี่ๆทุกท่านเลยครับท่านใดสนใจก็โทรกันเข้ามาทักกันเข้ามาแบ่งปันพี่ๆทุกท่านครับรายการนี้ผมขอนะฮะหลวงปู่ทวดเอาหกร้อยบาทพี่หกร้อยบาทเท่านั้นนะพี่นะปิดแบ่งปันกันได้ปิดแบ่งปันกันนะพี่นะ รายการที่ เจ็ดนะครับ ไปชมกันต่อครับรายการต่อไปเป็นรายการที่แปดพี่รายการที่แปด นะฮะ สวยๆแบบนี้เลยพี่นะท่านใดสนใจก็โทรมาทักมาครับพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรพี่พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรพี่ นะฮะดูครับสวยๆแบบนี้เป็นทองแดงนะครับรมดำสภาพสวยๆแบบนี้เลยพี่ อ่าด้านหลังนะครับมีเส้นนะพลิกแฝเล่นแสงหน่อยนะพี่นะต้องค้างครับเส้นนะฮะดวงตาใบหน้าตาพอพานนะฮะ ครับดูพอพานครับอ่าปกติเลยพี่สวยๆแบบนี้นะพี่นะอ่าหน้าบล็อกปกตินะครับอืมสวยงามชัดเจนพี่รายการนี้นะพี่นะ อ่า ดูครับด้านหลังนะฮะ เป็นอักขระสวยๆแบบนี้เลยพี่รายการนี้นะพี่นะอักขระไม่ใช่ อ่ารุ่นแรกนะพี่นะไม่ใช่รุ่นแรกพี่รายการนี้พี่ท่านใดสนใจก็ทักกันเข้ามาพี่ดูนะฮะสภาพเหรียญครับเป็นทองแดงรมดำสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะ เดิมๆแบบนี้เลยพี่นะฮะรายการนี้ขอแบ่งปันพี่ๆทุกท่านนะครับรุ่นที่เจ็ดของพระอาจารย์ฟั่นนะพี่นะประมาณปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะพี่นะปิดบอปิดครับผมขอรายการนี้นะเอาหกร้อยบาทพี่ทองแดงรมดำสวยๆแบบนี้เลยนะครับไปกันต่อครับรายการต่อไปพี่เป็นรายการที่เก้าครับ รายการที่เก้าหลวงพ่อเงินเก่าๆแบบนี้ครับพิมพ์ขี้ตาสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะทักกันเข้ามาโทรกันเข้ามาได้นะพี่นะปิดบอปิดเลยครับ นี่ครับสวยงามมากเลยพี่นะ นี่ฮะดูครับเนื้อเก่าๆได้มาแบบนี้เลยพี่นะพระบ้านๆแบ่งปันพี่ๆทุกท่านครับเป็นสามชายสวยๆแบบนี้เลยพี่ดูครับเนื้อโอ้โหดูครับเก่าๆแบบนี้นะพี่นะ ทักกันเข้ามาโทรกันเข้ามาครับท่านใดสนใจนะฮะทักกันเข้ามาปิดแบ่งปันกันได้พี่โอ้โหได้มาแบบนี้นะพี่นะเนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้ครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานแบ่งปันพี่ๆทุกท่านนะครับรายการนี้จมูกชมพู่ด้วยนะพี่นะปิดบอปิดครับผมขอ เอาหกร้อยบาทพี่หกร้อยบาทนะพี่นะหกร้อยบาทครับรายการนี้นะพี่นะรายการที่เก้าครับไปกันต่อครับรายการต่อไปเป็นรายการที่สิบเลยครับ รายการที่สิบพี่ อ่าดูครับเป็นพระพรหมนะพี่นะพรหมเท้ามหาพรหมนะฮะ สวยๆแบบนี้เลยพี่ดูครับเม็ดไข่ปลาเรียงกันสวยงามชัดเจนพี่ เดี๋ยวครับเก่าๆครับนะเป็น ทองเหลืองนะพี่นะทองเหลืองพี่สวยๆแบบนี้เนื้อฝาบาททองเหลืองพี่ อ่าดูครับ นี่ครับขอบตัดเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะ สวยงามมากเป็นเหรียญนะฮะจากเพชรพี่สวยๆนะฮะ อ่าท่านใดสนใจก็ทักกันเข้ามาโทรกันเข้ามาปิดแบ่งปันพี่ๆทุกท่านครับเหรียญนี้รายการที่ นะครับ สิบนะพี่นะรายการที่สิบ อ่า เป็นเหรียญวัดดอนยานาวานะครับเหรียญจักรเพชรนะครับประมาณปี ศูนย์แปดพี่สวยๆแบบนี้เลยครับผมขอแบ่งปันพี่ๆทุกท่านนะครับสวยงามมากพี่รายการนี้รายละเอียดคมชัดมากพี่นะแบ่งปันพี่ๆทุกท่านเอาห้าร้อยบาทพี่รายการนี้รายการที่สิบนะครับไปกันต่อครับรายการต่อไปพี่เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะครับรายการที่สิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อเขียนนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อเขียนสวยงามมากพี่รายการนี้ท่านใดสนใจก็โทรมาทักมาปิดแบ่งปันกันได้ครับหลวงพ่อเขียน สำนักขุนเนนนะพี่นะวัดสำนักขุนเนนจังหวัดพิจิตรพี่ดูเส้นครับ นี่ครับคมชัดมากพี่นะมีเส้นใต้นะฮะเส้น อ่า สวยๆแบบนี้รากยาวเข้ามาเลยนะพี่ตามขอบนะพี่นะสวยงามแบบนี้นะพี่นะท่านใดสนใจก็โทรกันเข้ามาทักกันเข้ามาดูขอบตัดธรรมชาติเดิมๆแบบนี้เก็บได้เก็บเลยนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อเขียนนะพี่นะจังหวัดพิจิตรแบ่งปันพี่ๆทุกท่านครับตัวหนังสือคมชัดเหรียญขวัญถุงพี่ปีสองพันห้าร้อยสิบห้าอักขระเก่าๆเป็นเหรียญเก่าๆของหลวงพ่ออ่า แบ่งปันพี่ๆทุกท่านเลยครับหลวงพ่อเขียนนะฮะผมขอรายการนี้เอาห้าร้อยบาทเท่านั้นครับ ปิดแบ่งปันกันได้เลยนะพี่นะรายการที่สิบเอ็ดไปกันต่อครับรายการต่อไปเป็นรายการที่สิบสอง รายการที่สิบสองพี่นะผมได้นะฮะปางลีลาสวยๆเก่าๆแบบนี้นะฮะเนื้อเก่าๆนะฮะ อ่าเนื้อชินดูครับดูสวยๆพี่นะดูเก่าๆมากๆพี่นะดูตาเตออยู่ครบพี่สวยงามชัดเจน นะฮะ อ่าสนิมแดงสวยๆแบบนี้เลยพี่ ปางลีลานะพี่นะ ทักกันเข้ามาได้พี่โทรเข้ามาแบ่งปันกันได้เลยนะครับดูครับเนื้อชินอ่า ดูครับหลัง ด้านหลังนะพี่นะ อ่าผมขอรายการนี้นะครับขอพี่ๆที่ในที่สนใจนะพี่นะผมขอแบ่งปันอยู่ที่เอาห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทนะพี่นะปางลีลานะครับรายการนี้ปิดบอบปิดเลยครับ แบ่งปันพี่ๆทุกท่านครับไปชมกันต่อครับรายการต่อไป อ่าเป็นรายการที่สิบสามพี่ รายการที่สิบสามนะพี่นะโอ้โหดูครับ แตกรายงานเก่าๆแตกแบบนะฮะรายการนี้เนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยพี่เป็นสมเด็จนะพี่นะมาชมสมเด็จนะฮะรายการที่สิบสามพี่รายการนี้นะพี่นะท่านใดนะครับที่ชื่นชอบนะสำหรับสายสมเด็จนะครับก็สามารถทักกันเข้ามาโทรกันเข้ามาได้พี่รายการที่สิบสามเนื้อแตก แตกเก่าๆแบบนี้เลยครับขอให้พี่ท่านใดที่ชื่นชอบนะฮะ ทักกันเข้ามาโทรกันเข้ามาแบ่งปันพี่ๆทุกท่านทุกรายการนะครับผมขอรายการนี้นะพี่นะสมเด็จขอสามร้อยบาทพี่แบ่งปันเบาๆยามเช้าๆแบบนี้นะพี่นะปิดบอกปิดครับรายการที่สิบสามนะพี่นะท่านใดสนใจรายการไหนพี่ทักกันเข้ามาโทรกันเข้ามาแบ่งปันกันได้นะครับอ่าดูกันให้ชอบชมกันให้ใช่นะพี่นะ อ่าทั้งหมดมีสิบสามรายการนะพี่นะชอบใจรายการไหนพิจารณาสนใจรายการไหนเป็นพิเศษนะพี่นะทักกันเข้ามาได้เลยขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามนะพี่นะไว้เจอกันใน อี พี ต่อไปนะพี่นะอ่ายามเย็นๆนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใน อี พี หน้า สวัสดีครับ